สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
สวัสดีค่ะโดนัทค่ะ
ทำอะไรกันน้อนี่สองยายหลานสะใภ้นี่น้อนี่
บัวลอยค่ะ
โอ้น้องโดนัทอยากกินบัวลอย
อืมค่ะ
โอ้ มันยังไม่เห็นลอยน่ะลูกทำไมยังตักไว้
อันตักอันลอยนั่นดิอันลอยมีอยู่
ลอยแล้ว อันลอยแล้วก็มีจ้า
มันจะสุกไหมน้อนี่บัวลอยนี่
<laughs>
ก็เ
จะเป็นบัวลอยหรือบัวจมแหละนี่นะ
ป็นสูตรที่ว่าเคยทำให้ FC ดูประจำนั่นแหละจ้ะก็ทำกินกันประจำได้นะจ๊ะ นี่ยังไง
แป้งเหลือจากห่อหมกกันแหละจ้ะ
ไม่อยากกินบัวลอยเนาะ
เห็นแป้งเหลือหรอวะ
เห็นเป็นเรือจ้าจาก
นี่แมรี่ก็ครึ่ง
หอมก
ช่วยด้วยจ้ะตอนแรกว่าน้องโดนัทจะทำเองนะจ๊ะ
ป่าจะปล่อยทำเองแหละจ้ะแต่ว่ากลัวจะเป็นบัวลอยดิบ
มันจะไม่เข้าท่าเลยแมรี่ก็ต้องลงมือเองนะจ๊ะ จะมาดูแมรี่ ทำอันนี้ใส่ดอกอัญชันนี่นะเป็นสีม่วง
ใส่ดอกอัญชัน
จ้าใส่ดอกอัญชัน
นะฮะใบเตยมาใส่แต่เราจะได้เป็นสีเขียว
ใบเตยมันต้องแป้งมันนิดเดียวน่ะลูกเลยไม่อยากไปหามาน่ะ
แป้งนิดเดียว
แป้งครึ่งห่อ
ก็ว่าทำชะโดกินทำกินคนเดียวเลยใช่ไหมนี่
<laughs>
โอ
ทางคร้อบครัวจ้า
น้องก็ชื่อโดนัทเลยจ้ะแต่ว่า พี่โยก็เรียกแต่ชะโดเดี๋ยวจะถนัดปากไปแล้ว
นวดแป้งเอาแป้งจะเซาะหมดเลย แป้งนั่นหมดเลย
ทำไมไม่ช่วยยายปั่นอย่างไรนี่ให้ยายปั่นอยู่คนเดียวดูนี่
ปั่นคนก็ได้ลูก เดี๋ยวให้มันลอยมากๆก่อนแล้วค่อยตักทีเดียว
มันลอยได้หลายค่อยตักทีเดียวเลย
มันจะได้ทันน้ำ
โอ้วันนี้ทำของหวานกินก่อนกินข้าวเลยเด้อจ้ะ โดนัทหอยมดยังบนไปงมน่ะที่ไปงมน่ะ
ยัง
ว้าจะมืดเป็นนี่ลูกเป็นโครง
แล้วพรุ่งนี้จะลองไปหางมหอยกันนะ
งมเราจะไปขายทางไหน
ไปแต่เช้าเอาไปแกงให้เจ๊นี่แหละหางมพอมาแกงกินนี่
มากอยู่ดอกได้หลายอยู่ แต่ว่าเลือกเอาตัวงามๆ
เพราะว่า น้องแนนต้อง มาช่วยงานบวชเขาดาสายๆก็เลยจะไปหาแขงงมมาไว้พ่อแกงก่อนอะ ตอนนี้เมลี่ก็ยังคิดเมนูอะไรไม่ออกเลยจ้ะข้าวเย็นนี่สงสัยจะอิ่มของหวานก่อนเลยจ้ะ
ทำไมต้องกินเขาแล้วก็กินก็ได้แต่ว่าจะทำเมนูอะไรนี่เนี่ยยังไม่เห็นดูเลยนี่
ไม่มีอะไรกับผักเสียนดอง ผักเสียนดองพัดใส่ไข่ไหมล่ะ
พักเสียนดองก็พักนี่ มันจะเหนียวไหมล่ะลูกแม่กลัวมันเหนียวเนาะ
ลองทำก็ เราก็ซับเหมือนไอ้นั่นไงซอยเหมือนผักกาดอ่ะนะ
มันเป็นเนี่ยนะมันไม่เหมือนผักกาด
ไม่น่าเหนียวนะขนาดเรากินแล้วยังไม่ค่อยเหนียวเลย
ยังไม่เคยจักทีด่า พริกแพลงนี่ยังมะเขือนี่ แต่มะเขือแม่เคยกินแล้วเว้ย
ตอนนี้น้องโดนัทก็กลัวไม่เสียทีปั่นลูกใหญ่เลยเด้อจ้ะ ก็ว่าคำเดียวอิ่ม
คำเดียวอิ่มเลยจ้ะ
จริง เราปั่นนับจำนวนคนในบ้านแล้วก็ปั่นเป็นลูกเลยก็ได้นะจ๊ะ
เอาเป็นลูกโคนเลยใช่ไหม
ว่าในบ้านมีกี่คน
ลูกใหญ
ไม่ใ
พอลูก
่ๆยาย
ช่
ลอย
คนหนึ่ง
บัวลอยดอกลูกโคน
เสร็จแล้วก็ คนละคำไปเลย
ไฟก็ ไอ้ลมมันแรงไฟแต่ก็ไม่ค่อยอยากเดือดเดือดจะนี่นะ
น้ำกะทิอะไรก็มีเรียบร้อยแล้วนี่นะ
มีเดียวกะทิอันนั้นแหละยังเหลืออยู่กะทิก็พอได้อยู่ ไหนหนุ่งแน่นห่อหมกมาใช่นี่วันนี้
จักเห็นว่าจะเอามาไว้กินข้าว
แล้วว่าห่อหมกหรือว่า
น้องโดนัท ห่อไอ้ทำนี่ ให้ใครกินเดี๋ยวนี้ลองบอกหน่อยดู
ให้ยายลี
แล้วใครอีก
ให้โชคแล้วก็ให้นันแน่ให้น้องแก้ม
พอไหมเนี่ย
พอคนละ10
พา
ลูก
คนละ10 ลูก
อืม
ของหวานกินมากไม่ได้ต้องกินคือพอ
ไม่ใช่น้องโดนัทกินคนเดียวก็
อันนั้นนะ
หมดซะละบัดนี้ นะจ๊ะเดี๋ยวให้แมรี่กับน้องโดนัทปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ะ
เมนูหวานตอนเย็นนี่
ช่วงรอแมรี่ปั่น บัวลอยอยู่นู่นเดี๋ยวพี่โยพามาเดินดูสวนหย่อมที่แมรี่จัดแต่งไว้ด้วยจ้ะ อันนี้ก็เป็นสวนนาบ้านนะจ๊ะ แล้วก็มีกระท่อมตาเด็กสมบูรณ์นั่นแหละจ้ะ สวนหย่อมที่แมรี่ <laughs> ที่แมรี่ปลูกเอาไว้ หน้าบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูทางข้างด้านนะจ๊ะ กระถางแมรี่ก็ปลูกจักไม่แน่ใจว่าปลูกอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวคอยดูตอนงอกขึ้นมาก่อนว่าจะเป็น ต้นอะไร งอกขึ้นมาจากกระถางนี่เด้อจ้ะนี่ น่าจะเป็นพวกหนอบอนสีอะไรไม่ได้จ้ะ
ต้นไม้ก็ได้เนาะ
<laughs> อ่างปลาแมรี่นะจ๊ะ อ่างปลาเมรีสวนตัวนี้ก็กระถางก็ลอยโดนไฟไหม้หมดเลยจ้ะอันนี้กระท่อมเก่าเมรีก็ยกมาไว้นี่จะไม่ยอมเอาทิ้งนะจ๊ะ ยังเอาของเก่าๆมาวางไว้อยู่อีกเลยจ้ะ นั่นก็เป็นรอยยุ่งเก่านะจ๊ะที่ว่า ไฟไหม้ตอนนั้นนะจ๊ะ เป็นสวนเมรี สวนหย่อมที่ต้นไม้ที่ยังเหลือนะจ๊ะ อันนี้ก็เมรีก็ ไม่แน่ใจว่าแม่ปลูกอะไรนะจ๊ะนี่ไม่ได้ถามได้ ตอนนี้ก็รอยเพาะหนอบอนสีเอาไว้นะจ๊ะเป็น ยอดขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่ก็อ่างปลาที่แมรี่ชอบไปซื้อปลามาจากตลาดนัดนะจ๊ะ บรรยากาศ จะเวลาพี่โยเลิกงานมาก่อนนี่จะเดินมาดู นู่นดูนี่ไปนะจ๊ะนี่ แต่ว่ารอยแม่รดน้ำแล้วล่ะจ๊ะรอยชุ่มฉ่ำแล้วพี่โยก็ยังไม่ต้องรดนะจ๊ะแต่ว่ากระแดดร้อนร้อนจะ4 โมงจะ5 โมงแล้วนี่ยังก็ ร้อนอยู่เลยจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูแมรี่ทำบัวลอยต่อนะจ๊ะ พี่โยก็มายืนให้กำลังใจด้วยจ้ะให้น้องโดนัทปั่นต่อไปก็จะเสร็จแล้วจะเหลือนิดนึงนะจ๊ะนะ แมรี่ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยไปนั่ง กระท่อมแล้วจ้ะนะ บัวลอยก็เริ่มลอยแล้วด้วยจ้ะนะ
ต้องปิดไว้ให้มันลอยมากๆก่อน
วันนี้จะได้ชิมฝีมือหลานสะใภ้ด้วยจ้ะนี่ เป็นยังไงเนาะไม่ใช่ ถ้าพรุ่งนี้ท้องเสียก็ยังดีหน่อยด้วยจ้ะหยุดงานเป็นวันเสาร์นะจ๊ะ
อร่อยไปหมดนี่
หรือว่าจะอร่อยไปหมดนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นรอชิมกันนะจ๊ะต้องให้น้องโดนัทแสดงฝีมือ มาเป็นหลานสะใภ้แมรี่ต้องทำกับข้าวเป็นนะจ๊ะนี่ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นทำสักทีเลยจ้ะ
สงสัยเป็นแต่ทอดไข่ไข่ทอดถ้าก็ไม่รู้
อาจารย์เดี๋ยวมาดูวิธีการทำบัวลอยของน้องโดนัทนะจ๊ะว่าจะออกมารูปแบบหน้าตาแบบไหนนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เซ็ตหมดแล้วนะจ๊ะโอ้ทำไมลูกหลังๆลูกใหญ่ๆนะ กลัวไม่เซ็ตนี่ ปิดฝานะจ๊ะเดี๋ยวให้มันลอยให้นั่นกันนะจ๊ะ
เอาปิดให้มันจะได้เดือดทีเดียวเลยตัก
ตักทีเดียวเลยนะจ๊ะปิดฝาไปก่อน โอ้อันนี้ก็ลอยเลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องโดนัทจะตักนะจ๊ะ ลูกใหญ่จริงๆนะจ๊ะนะไม่ได้ว่าเล่นนะจ๊ะว้าดู กล้าแบบปั่นกินคนเดียวเลยนะจ๊ะนั่นนะ ลูกเดียวอิ่ม
มือใหม่ฮัดครับ
<chuckles>
มือใหม่ฮัดทำ
มือใหม่หัดทำจ้า
ทำดอกกะบะขี้ขาดเลยก็เลยปั่นโยนปั่นโยนเลยนะจ๊ะนะ
<chuckles>
จะเดี๋ยวให้น้องตักเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมา ทำสูตรน้ำกะทิกันนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้น้องโดนัทก็จะทำกะทิเลยนะจ๊ะแต่ว่าพอดีใส่ ช่องฟิตไว้นะจ๊ะ <laughs> กะทิก็เลยเป็นก้อนนะจ๊ะนี่
มันแข็ง <chuckles>
เดี๋ยวรอให้กะทิละลายก่อนนะจ๊ะนี่ ฝาหม้อไม่ปิดไว้แล้วลูกอันนั้นน่ะบัวลอยนั่น ผงเข้าหมดเลย โอ้กะทิแข็งไปก่อนเดี๋ยวกำลังลืมละลายเลยเด้อจ๊ะ โอ้อันนี้กะทิก็ละลายเลยเด้อจ๊ะนี่เดี๋ยวต่อไปใส่น้ำตาลนะจ๊ะเป็นน้ำตาลทรายนะจ๊ะ
ได้ดอก
เราทำยังไงต่อคะเชฟต้องมีน้ำใส่ไหมคะเชฟนี่
มีค่ะ
แล้วน้ำได้เตรียมมาหรือยังคะ
ยังค่ะ
นี่น้ำในขวดนี่ไปเลย
อยู่ในขวด
เอาน้องแก้มเอาน้ำไปให้พี่โยเร็ว ไม่ต้องใส่เอาเก็บมากก็จะดีมันก็พอดีตอนลอยมา
โอ้
ใครค่ะน้องแก้มค่ะ
น้องแกะ เลิกโรงเรียนมาแล้วนี่
อ่าใส่เทใส่ค่ะ
ได้อะไรมากิน มันละลายยังใส่
เดี๋ยวเลยใส่ได้ตอนนั้นก็ใส่ได้ พอก่อนเนี่ยมัน
พอ
พอกันก่อน
แม่มาแล้ว
ขายอะไรคุณยายคนนั้นมาทำไมเกิดไม่อยู่กันตา
ไม่กินไม่น้ำยา
No, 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 no. No, no,
มาเอามาแจกไป เรียก เอาใส่เตา ยาวโอ้เป็น
เอ๊ะ
จะให้น้องโดนัทเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ร้อน
โอ
นี่แก้ม
้ พอเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยก็เอาไอ้บัวลอยใส่เลยจ้ะนี่
ใส่ลงไปเลยลูกใส่ลงไปเลย
อะไร
คน
กองลอง อันนี้เป็น อะไร ใช่อันนี้ทำ อะไร
เรียกว่าอะไรคะหนูแก้ม
เอิ่ม
น่ากินไหมเติร์ด
นั่งฟัง
ไม่ยังจะละเก็บเรา
อ๋อ รู้แล้วอันชัน
หืม
ใช่สีอันชัน
ใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่ สีม่วงใช่ ไม่ใช่
นี่เลยฮะแบบไปเก็บของผู้ใหญ่
โอ้นี่ก็เริ่มเดือดเลยจ้ะเดี๋ยวรอดูตอนจะเสร็จอีกทีนึงจ้ะเดี๋ยวก็ให้
เออไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำเชื่อมกับบัวลอยเดือดกันเลยจ้ะนี่
บูลอย
โอ้นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวให้น้องชะโดยกลงนะจ๊ะยกลงไปใบเตาข้างๆนู้นเตาเหล็กนู่นนะจ๊ะ ระวังตูดมันจะไหม้เด้อนั่นน่ะนะ โอ้ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล
บัวลอย้ฝีมือน้องชะโดนะจ๊ะนี่
ว
สีสวยสวยสวยงาม
เดี๋ยวก็จะมาชิมกันด้วยจ้ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะนี่
มือเปื้อน
เค็ม
จ้ะ มาจ้ะนี่พี่โยก็จะมาชิมด้วยจ้ะนี่ <laughs> เอาชามใหญ่ๆมาจ้ะนี่ เดี๋ยวพี่โยจะขอชิมนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวได้เดี๋ยวจะอิ่มก่อนกินข้าวด้วยจ้ะอร่อยไหมน้องเกม
ค่ะ
แล้วน้องเกมก็อึ้งลึงที่นี่
เลย
เดี๋ยวกำลังหลอนๆพี่โยขออนุญาตเป่าด้วยจ้ะ หวานจ่อยเลยน้ำตาลมากโพด บัวลอยหน่อยตอนน้ำตาลวะมันมากโพดก็เลยน้ำเชื่อมหวานไปหน่อยนะจ๊ะ
โอ้ยมะขามกูมาเต็มตะขาเลย
หวานอร่อยดีจ้ะ
บัวลอยหวานเงียบอร่อย
ร้อน
ร้อนไหมร้อนไหมเปล่าให้ร้านก่อนนะ
แต่ด่าเล่น
มันออกจากเตาอยู่นี่ โอ้โห
เกี่ยวก่อนอย่าคืน
เอานี่นะยกขึ้นมาไว้บนนี้เลยจะได้เอาฟ้าไป นี่ไอ้โยกบอลไทยยังไปไหวอีกเนาะ
อร่อยดีจ้ะ พี่โยขอแค่ชิมก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะกินข้าวไม่ได้ น้องแก้มเนี่ยจ้ะถ้วยใหญ่ เต็มถ้วยเลยนี่สงสัย อยากกินข้าวเยอะเลยจ้ะนี่
เอาเลย <laughs> เดี๋ยวก็ว่ากินเขาไม่ได้เลยเนี่ย
แต่เดี๋ยวไปดูแมรี่ทำอะไรต่อด้วยจ้ะนี่แมรี่ทำ อะไรต่อจากน้องโดนัทอีกด้วยจ้ะนี่เดี๋ยวไปดูกันด้วยจ้ะนี่
ไปดูกันจ้า
แมรี่ทำอะไรอีกเนาะนี่
อันนี้ เม็ดมะขามจ้ะ
โอ้โห
ป่าลั่นเพื่อถ้ายาครบจ้ะมาเห็นมันมีอยู่ก็แกะเอาเนื้อมันเลยนะจ้ะก็เลยเอาเม็ดมันมาคั่ว
เป็นเม็ดที่ว่าพี่โยกับแม่แกะเอาเนื้อตอนนั้นเลยด้วยจ้ะนี่
<laughs>
เลยเอาเม็ดมาคั่วด้วยจ้ะนี่ โอ
เผื่อใครอยากบ้ริหารฟัน แต่แบบนี้คือบริหารไม่ไหวหรอก
ยายต้อง
ถ้าพี่โยจะครบคือต้องแช่น้ำให้เปื่อยๆก่อนด้วยจ้ะพี่โยถึงจะ นั่นได้ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยเราก็ครอบครัวนะจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาเด้อจ้ามากินครัวเม็ดมะขามเมลี่เด้อจ้านี่
ใครสนใจติดต่อมาได้จ้า